ขอเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าในส่วนของงานด้านจราจรโดยกองบัญชาการนครบาลนะโดยมีท่านรองจิรศักดิ์นะเป็นผู้ควบคุมนะครับท่านรองผู้กำกับที่รับผิดชอบงานจราจร แล้วก็ทางสารวัตรจราจรรองผู้กำกับจราจรที่เฝ้าฟังอยู่นะครับ เราก็คงจะดำเนินการเต็มที่นะครับแต่ด้วย ปริมาณนักเรียนที่เยอะประมาณแปดแสนนะครับโรงเรียนประมาณ เท่าไหร่หนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยกว่าโรงเรียนก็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 คงกระทบบ้างแต่เจ้าที่ตำรวจก็เหมือนมาตรการที่ผมบอกไปจะให้กระทบน้อยที่สุด
ตรงนี้เรากังวลจุดไหนมากที่สุดครับในสามโซนนี้
ครับก็ที่กังวลก็มีสามส่วนนะครับที่หลักๆที่เคยเคยติดแล้วก็จะต้องแก้ปัญหา แล้วก็จุดจุดที่กังวลต่อไปก็คือในส่วนของพื้นผิวจราจร ซึ่งซึ่ง รถติดของเทพในปัญหาส่วนหนึ่งคือพื้นผิวจราจรเราถูกใช้ไปในการก่อสร้าง แต่อันเนี้ยการก่อสร้างยังคงดำเนินการอยู่ก็เขาขออนุญาตใช้พื้นผิวถนนแต่เราทำได้ทำได้คือเราประกาศบางช่วงบางจุดที่สามารถคืนพื้นผิวการจราจรได้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์
เราเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรไว้สักแค่ไหนยังไงครับในการรับมือเปิดเทอมรอบนี้ครับ
ผมว่าก็น่าจะ ทั้งหมดในนครบาลก็คงต้องระดมนะประมาณ สองพัน กว่านายครับ สองพัน กว่านายที่ที่จะต้องมาช่วยอำนวยความสะดวกจราจรนะครับ
การประสานงานกับโรงเรียนเนี่ยมีปัญหาบ้างไหมครับ เพราะว่าการเปิดเทอม onsite เนี่ยก็เว้นระยะไปแบบเกือบสามปีด้วยกันนะฮะการจัดเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่โรงเรียนกับทางตำรวจนี่เป็นยังไงกันบ้าง
ผมว่าทุกทุกทุกภาคส่วนก็ก็มีความตื่นตัว นะในประเด็นนี้ผมว่าการประสานงานน่าจะมีปัญหาอีกประเด็นหนึ่งก็คือตำรวจจราจรกับตำรวจสนพื้นที่นะครับค่อนข้างจะคุ้นเคยคุ้นชินกับทางโรงเรียนอยู่แล้วอันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาครับ
ตรงนี้ในส่วนของประชาชนเองเนี่ยเราอาจจะยังไม่เจอการเปิดเรียนเต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้มานานแล้วอะครับ
ครับ
ในส่วนของประชาชนควรจะเผื่อเวลาในการเดินทางอย่างน้อยสักแค่ไหนยังไงดีครับใน
นั้นก็คง
รอบนี้
ก็คงต้องท่านต้อง ก็ถ้าถ้านั้นก็คงต้องไปพิจารณากันในส่วนของว่าการท่านท่านจะออกเดินทาง นะครับท่านต้อง เหมือนที่เรารณรงค์ในช่วงสงกรานต์หรือในช่วงอะไรต่างท่านต้องดู รถ ดูเส้นทางสุดท้ายก็ดูสภาพร่างกายเหมือนเดิมครับท่านนั้น นะครับก็ก็ต้องต้องศึกษาสภาพการจราจรนะครับเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีให้ช่วยเราเยอะนะครับ ท่านรองเยสันก็เสนอโครงการหลายๆโครงการซึ่งอาจจะใช้ปริมาณ ใช้เงินมากอยู่แต่ก็ก็เป็นโครงการที่จะต้องทำมาประกอบครับ
แผนสำรองเรื่องน้ำรอระบายเป็นยังไงบ้างเรื่องฝนตกช่วงนี้ เริ่มมีฝนตกแล้วอาจจะมาช่วงเช้าหรืออาจเย็นเงี้ยเราเตรียมแผนรับมือไว้ยังไงบ้างครับ
ครับก็ก็ในส่วนนี้นะก็จะลงในส่วนของจราจร ในส่วนของบางครั้งเนี่ยผมอาจจะใช้หน้างานป้องกันปราบปรามไปช่วยด้วยนะครับในกรณีที่เราอยู่บนพื้นผิวถนนเหมือนกันนะครับมีทั้งตำรวจจราจรตำรวจฝ่ายป้องกันปราบปรามถ้าพูดถึงในประเด็นที่น้ำท่วมหรือรถติด รถเสีย นะอย่างเนี้ยเจ้าที่ตำรวจที่อยู่บนพื้นผิวถนนเนี่ยสามารถช่วยเหลือการจราจรได้ได้ได้ทุกภาคส่วนครับ
เอ่อเราดูแลความปลอดภัยเรื่องเกี่ยวกับรถโรงเรียนรถรับส่งนักเรียนยังไงบ้างครับเราได้มีการกำชับไปไหมฮะส่วนพื้นที่ต่างๆ
ก็ก็ตามที่ปรากฏในข่าวหลายๆข่าวนะครับรถโรงเรียนนะครับหรือน้องๆบ้างอะไรบ้างเราก็มีมาตรการเตือน นะครับในส่วนนี้ก็ก็เดี๋ยวทาง ท่านรองปีสามเนี่ยนอกจากรับผิดชอบเรื่องงานจราจรแล้วนะท่านยังเป็นโฆษก ของบชน.ด้วยนะครับก็คงจะ ทำเป็นอินโฟกราฟิกเตือน รถโรงเรียนหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เคยเกิดมาแล้วก็ขอให้ติดตามทางทาง เฟซบุ๊ก ของบชน.ก็ได้ครับ